นาวิกโยธินครับได้จัดพิธีย่ำพระสุริศรีและสวนสนามเทิดพระเกียรติผู้บัญชาการทหารเรือในโอกาสเกษียณอายุราชการครับ พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ครับผู้บัญชาการทหารเรือนะครับท่านเป็นประธานในพิธีอำลาชีวิตการรับราชการและพิธีย่ำพระสุริศรีซึ่งหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติในโอกาสเกษียณอายุราชการโดยมีพลเรือโทพเดิมชัยสุคนธมัตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและนายทหารระดับชั้นนายพลที่เกษียณอายุราชการนะครับทหารระดับสูงของกองทัพเรือและข้าราชการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินให้การต้อนรับ พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือได้ตรวจแถวทหารกองเกียรติยศรับคำกล่าวคำสดุดีจากผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินผู้บัญชาการทหารเรือกล่าวขอบคุณและกล่าวอำลาชีวิตราชการ นอกจากนี้แล้วพิธีการอำลาชีวิตราชการของผู้บัญชาการทหารเรือในวันนี้กองทัพเรือโดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินยังได้จัดให้มีการแสดงการกระโดดร่มแบบดิ่งพสุธาจากนักกีฬาโดดร่มของกองทัพเรือทั้งหญิงชายจำนวน ยี่สิบสอง นาย ต่อมาเป็นพิธีสวนสนามทางบกโดยมีการสนธิกำลังหน่วยสวนสนามจากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งรวมหกกองพันสวนสนามประกอบด้วยการเดินสวนสนามการวิ่งสวนสนามการสวนสนามยานยนต์ก่อนจะจบลงด้วยการจุดพลุและดอกไม้ไฟจำนวน เก้า ชุดขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสวยงามงดงามและสมเกียรติยิ่งแด่ผู้บัญชาการทหารเรือและผู้ที่ครบเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้